นี่แหละใช่เลย ขวัญใจมหาชนของแท้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ เป็นจังไดแน่ครับพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ หลังที่ได้ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนนี้ไปทำการแสดงที่วัดโพนงามบ้านติดต่อ ตำบลนาอาน อำเภอเมือง จังหวัดเลย ท่ามกลางบรรยากาศครับ งานบุญบั้งไฟ งานประจำปีของเพิ่น ได้ว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นประจำ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ไม่ทำให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ FC ผิดหวัง พอไปฮอดจอดถึงครับ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปหยังพี่น้อง ไปพบปะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ หน้าฮ้านหน้าเวที มีแฟนคลับ FC ตัวเล็กตัวน้อย ผู้หลักผู้ใหญ่ หลายผู้หลายคน เข้ามาถ่ายภาพ พร้อมกับไปแจกสติกเกอร์คายอ้อ ให้กับรถแห่ หรือคนที่ต้องการ สมกับหยังครับ สมกับได้รับ DNA จากพ่อโจมาโดยตรง การโปรโมทหนังคายอ้อ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไม่เคยพลาด ที่จะโปรโมทหนังคายอ้อ ที่จะฉายวันที่ 17 กรกฎาคมนี้แน่นอนทุกโรงภาพยนตร์ เป็นหนังของภาคอีสาน ถือว่าเป็นหนังของหมอลำสร้าง จะเป็นตำนานบทใหม่ให้กับวงการหมอลำ ที่ผู้บริหารหมอลำได้สร้างภาพยนตร์ รวมศิลปินเหล่าดาราอินฟลูเอนเซอร์มากมาย หันมาก้ำหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ บ่เพียงแค่นั้น พบปะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำในช่วงเช็คเสียงเช็คซาวด์ ลงมาขาย ไปหยังครับ ไปขายเสื้อ พบปะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ อย่างต่อเนื่อง จนถึงฉากทำการแสดงครับ ถึงคิวทำการแสดง หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งใส่เต็มที่ ใส่เต็มเม็ด ใส่เต็มหน่วย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาให้กำลังใจมากมาย ล้นสนาม เนื่องจากว่าช่วงนี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงงานกะเริ่มจะห่าง ได้พักได้เซา ได้ซุ่มซ้อมบทเพลง ได้พักเสียง คนอื่นอาจจะพักเสียงครับ แต่หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งซ้อมเสียงทุกๆวัน บ่ปล่อยเวลาว่างให้ว่างเปล่าไป นี่คือจุดสำคัญครับ นี่คือจุดเด่นของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่ได้เป็นขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริง นั่นก็คือการที่บ่หยุดจะพัฒนา ไม่หยุดที่จะทำงาน ทำงานเพื่อหยังครับ ทำงานเพื่อองค์กร ทำงานเพื่อตัวเอง ทำงานเพื่อครอบครัวใหญ่ บ่แม่นแต่ครอบครัวเจ้าของแค่นั้นครับ อุ๋งอิ๋งดัง ทุกคนมีอาชีพ ทุกคนมีรายได้ในการทำงาน นั่นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ควรครับ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเลยไม่หยุดที่จะพัฒนา ถือว่าหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้ก้าวสู่ความสำเร็จ ที่ตัวเองมุ่งหวัง เกินความคาดหวัง อย่างที่ผมได้เว้าไปครับ ตั้งแต่ครูปอ ยังไม่คิดว่าอุ๋งอิ๋งจะดังแค่อยู่ในวงการหมอลำ แต่ ณ ปัจจุบันอุ๋งอิ๋งคือซุปตาร์หมอลำอย่างแท้จริง ปฏิเสธบ่ได้ครับ อุ๋งอิ๋งเป็นข่าวทุกวัน อยู่ในช่องทาง อยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ขาด ไม่หลุด มีประเด็น มีกระแส มีเรื่องราว มีสตอรี่ให้น่าติดตาม หลายผู้หลายคนครับ อยากจะนำเรื่องราวของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ มาตีข่าว มาเผยแผ่ ให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ฮู้ได้ทราบว่าเด็กน้อยคนนี้มาจากที่ไหน ประสบผลสำเร็จได้อย่างไร ผู้คนติดตามเพราะอะไร นั่นคือสิ่งที่หลายผู้หลายคนหันมาเบิ่ง หันมาแยงในช่องทางแต่ละช่องทางที่ออกมาเผยแผ่ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อย่างแท้จริง เป็นสาวน้อยที่เข้ามา มาหยังครับ มาสร้างความสุข มาเปลี่ยนแปลง มาสร้างตำนานบทใหม่ให้กับวงการหมอลำ ขอบคุณพี่น้องเด้อครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาแยงช่องไทสีเกด เบิ่งแล้วอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้ติดตามก็ได้ เป็นกำลังใจครับ ในการทำคลิป ในการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสาวน้อยมหัศจรรย์ในนามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือว่าเพชรชาวดินของคนจังหวัดศรีสะเกษ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งดังที่ศรีสะเกษ เลือดเนื้อเชื้อไขอุบลวานร ถือว่าเป็นคนสามจังหวัดครับ ได้สร้างวัฒนธรรมใหม่ให้คนติดตาม ขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยง พ้อกันคลิปหน้าครับ สบายดีครับผม